สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม นี่นะฮะ อาหารเช้าโรงแรมก็มีนะครับไม่ทาน ไปซื้อตลาด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ ตอนนี้นะคะประมาณ6โมงกว่านะ เมย์น่ะอยากไปตลาดใต้นะคะ คือเป็นตลาดเช้าของที่พิษณุโลกนะคะ อยากไปรู้ว่า ตลาดช่วงนี้ของพิษณุโลกอ่ะเขาขายอะไรนะคะ อย่าไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสามล้อไปตลาดใต้กันนะคะ เป็นสามล้อที่ป้านกน้อยเคยพาเมย์ขึ้นแหละ เมย์ก็เลยเริ่มคุ้นนะคะ เดี๋ยวเรานั่งสามล้อไปกันค่ะ ตอนนี้อยู่บนสามล้อแล้วนะคะ วันนี้บุกเดี่ยวเลยเพราะว่าเมื่อคืนนะคะ พี่เหน่งค่อนข้างเหนื่อยจากการเดินทาง จากการขับรถมาหลายวันนะคะ ก็เลยให้พี่เขาพักเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเมย์ ขอใช้เดี่ยวไปเอง ตลาดใต้นะคะ เมย์ก็ค้นหาข้อมูลมาก่อนที่จะมาที่นี่เนาะว่าพิษณุโลกนะคะ มีตลาดอะไรบ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตลาดใต้นะคะ ตลาดเช้าที่เมย์ยังไม่เคยไปเนาะ คือเวลาไปเที่ยวไหนนะคะ เมย์ก็อยากจะไปดูตลาด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คืออยากไปรู้ว่าตลาดเขาเนี่ยมีอะไรขายบ้าง มันเหมือนกับว่า คนที่นี่นะคะ เขาทานอะไรกันบ้างจากตลาดอะค่ะว่าอาหารเขาคล้ายเราไหมหรือแตกต่างจากเรายังไงนะคะ เพราะขนาดตลาดแถวบ้านเราเนาะ ในแต่ละรอบปีเนี่ยมันก็จะมีของบางอย่างที่เอามาขายไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะไปดูว่าคนพิษโลกนะคะ ทานอะไรกันบ้างเนาะช่วงนี้ เมื่อกี้ผ่านอยู่ตลาดนึงนะคะ พี่เขาบอกว่าตลาดเนี้ยเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว แล้วเมื่อกี้นะคะ ตลาดอะคือวายแล้วกำลังจะปิดเพราะว่าเขาต้องเคลียร์ถนน แต่ว่าตลาดที่เราจะไปนะคะ จะเป็นอีกตลาดหนึ่งค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตลาดใต้ รู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้มาเดินตลาด <laughs> ไม่รู้จะตื่นเต้นทำไม
วิวาทนเส เรเนจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังเจริญพรเนาะ
สิ่งแรกที่ได้นะคะ คือเต้าหู้ทอดค่ะ เมย์อยู่ข้างในตลาดนะคะ มาหาที่นั่งเนาะซึ่งมันจะมีที่นั่งให้ทานตรงนี้ด้วย บอกว่าคนเยอะมากเลยนะคะ ตอนเช้าแล้วของก็เยอะมากๆด้วยนะคะ ทั้งของสดที่จะเอาไปทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ของที่เราจะทานได้เลยตอนเช้านะคะ
หอมอร่อยเลยนะคะเพิ่งทำใหม่ๆเลยครับ มีวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ
บอกว่าเลือกเมย์เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะกินอะไรดีของมันเยอะไปหมด แต่จริงๆที่โรงแรมนะคะ ก็มีเขาเรียกว่าบัตรอาหารเช้าอยู่นะคะ แต่ก็ ไม่เคยมาพักที่นี่แล้วครั้งก่อนเนาะก็เลยคิดว่าอยากจะลองอาหารเช้าที่อยู่ในตลาดดูนะคะ วันนี้นะคะ สภาพหัวนะคะ แล้วก็หน้านะเมย์ต้องขออภัยด้วยนะ มันกระเซอะกระเซิงเพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะ แต่ก็ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เรียวๆกันเลยว่าเวลาเรามาตลาดเช้านะ หัวเราจะเป็นประมาณนี้ เหมือนจะมีร้านหนึ่งนะคะ ขายดีมาก เป็นร้านอะไรอย่าไปดูกันค่ะ เป็นร้านเต้าหวยน้ำขิงนะคะ จะบอกว่าร้านนี้คนต่อแถวเยอะมากเลย ทอด ซาลาเปา
คุณน้อยซาลาเปาขึ้นยังคะ
ตรงบริเวณนี้นะคะ มีโต๊ะ ให้ทานอาหารเช้าด้วยริมแม่น้ำนะคะ สามารถสั่งอาหารเช้านะคะ มาทานตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเมย์ว่าพรุ่งนี้เมย์จะพาพี่เหน่งมาทานที่นี่นะคะ
เสาร์อาทิตย์ขอแลกเฮียแบงค์ร้อย ผมว่าผมเตรียมดีแล้วนะ ผมว่าผมเตรียมดีแล้วนะ
ตอนนี้นะคะเมย์ก็ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่ากำลังรอสามล้อมารับนะคะ ว่าทำไมกล้องมัวนะคะ เพื่อที่จะกลับโรงแรม จริงๆพี่สามล้อเขาก็อยากจะ รอเราเลยนะคะ แต่เมย์ก็ไม่แน่ใจว่าเมย์จะเดินนานแค่ไหนเนาะแล้วก็ อาจจะติดลมหรือเปล่าก็เลย ไม่ได้บอกให้พี่เขารอนะคะ ก็เลย โทรไปใหม่ <laughs> พี่เขาบอกอย่าเขามารับค่ะ เอา20ได้ไหม เอา20ได้ไหม แค่นี้ใช่ไหมคะ อ๋อข้าวด้วย อันนี้ของใครคะ 113 บาทค่ะ จ้า
ขึ้นได้เลยครับเดี๋ยวออก
ค่ะ ค่ะมาแล้ว กลับโรงแรมค่ะ มันของกินเยอะมากเลย คือบางทีนะคะเมย์เดินตลาดอยู่คนมีคนหนึ่งเดินสวนกัน เขาก็พูดกับเมียเขาบอกว่าโอ้ยมาตลาดเนี่ยไม่ซื้ออะไรเลยกลับไปกินข้าวกับไข่เหมือนเดิมเหรอ <laughs> คือมันเยอะมากจนมันเลือกไม่ถูกจริงๆนะคะอืม
เป็นตลาดอะไรเป็นตลาดเช้าเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะเป็นตลาดเช้าเรียกว่าตลาดใต้ หรือเรียกว่าตลาดถ้าเมย์พูดไม่ผิดนะตลาดเทศบาลหนึ่งหรือเปล่าถ้าเมย์ค้นหาจาก
อืม
Google Map นะคะแต่ถ้า คนที่นี่น่าจะเรียกว่าตลาดใต้อะค่ะ
ใต้
อืม
คือ กินอาหารโรงแรมมันก็เป็นอาหารแบบว่าที่ทุกที่คล้ายๆกัน แต่ถ้าเป็นอาหารตลาดเนี่ยมันอาจจะเป็นอาหารพื้นเพของที่นี่ด้วยบางอย่าง
ใช่ ใช่ใช่คือเมย์อยากไปรู้ไปดูว่าเขาคนพิษโลกน่ะกินอะไรกัน
อืม เดี๋ยวเราก็ดูวิว ตอนนี้เราอยู่ที่ท็อปแลนด์นะผม ทางนู้นจะเป็นสถานีรถไฟ ไม่ใช่สถานีรถไฟสิเป็นรางรถไฟนะ FC นี่ รถไฟเมื่อคืนก็เห็น รถไฟขับผ่านอยู่ ก็เมย์ก็ออกไปตั้งแต่เช้าเลย
เพราะรู้ว่าพี่น่าจะเหนื่อยจากการขับรถ
ผมคงไปไม่ไหวละ เพราะว่า ขับตลอด แต่ก็ดีขึ้นละเช้านี้ดีขึ้นละ แล้วก็เมื่อวานก็ไปกินพิซซ่าเป็นร้านที่ไปนั่งแล้วก็หายเหนื่อยเลยเพราะว่ามันอยู่ในป่า
ใช่
ไปนั่งปุ๊บโอ้อากาศดีมากเลยแล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยเมื่อวาน ตอนเย็นๆก็เริ่มได้พัก แต่สนุกครับมาที่พิษณุโลกสนุกรู้สึกว่างานแม่นก น้อยเนี่ยคือเป็นงานที่สนุกมากเพื่อน
อืม
ทำกิจกรรมเยอะนะ
ใช่
นี่ โอเค
รู้สึกเหมือนกับว่าเวลาจะไม่พอต่ออีกไหม ต่ออีกสักวันหนึ่งแล้วค่อยกลับวันจันทร์ อืม รู้สึกว่าเมื่อกี้ไปคุยกับพี่สามล้อนะคะ เลยรู้สึกว่าอยากจะให้พี่เขาอะเป็นไกด์พาเที่ยว
อืม
สักวันหนึ่งก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอยากให้เขาพาเที่ยวก็คงเวลาคงต้องเลื่อนไปอีก
วิวสวยๆนะครับผมแล้วก็อาหารตลาด สรุปว่าอาหารตลาดก็คือ ไข่ต้ม
ปลาไข่ผักค่ะวิตามินครบ แล้วก็มีเต้าหู้อีกโปรตีนอีก เนี่ย เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอด
เยอะมากเลย30 บาทเอง
แล้ว อาหารโรงแรมจะไปกินไหมเนี่ย
ให้พี่กิน เดี๋ยวส่งพี่เหน่งไปทานนะคะ
โอเค นึกถึงแม่ออฟ แม่ออฟนะผมแม่ออฟก็ แม่ออฟกับพ่อเปา บอกว่ามานอนพักที่โรงแรมนี่แหละแล้วก็ตอนเช้าไม่รู้จะกินอะไรกินข้าวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละบอกว่าเกรงใจ
พี่กล้าตักเยอะเหรอ
ไม่กล้าตักเยอะหรอทานข้าวกันนะครับ เมื่อกี้ก็พูดเกริ่นเรื่อง ลูกไป นะครับ ก็ยังตัดสินใจอยู่ว่า จะเป็นชายหรือหญิง
อืมบอกแล้ว วันนี้ชายชายพรุ่งนี้หญิงหญิง
วันนี้ชายชายพรุ่งนี้หญิง
อีกวันชายหญิง
เมื่อคืนก็คิดนะครับ FC บางทีถ้าคนโตเป็นผู้ชายก็ดี แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่า ถ้าเป็นแฝดก็เป็นแฝดชายแฝดหญิง ก็คิดอยู่ว่า จะเป็นยังไง
จะอยู่ยังไง
จะอยู่ยังไง หรือว่าจะแฝดชายก่อน แล้วค่อยแฝดหญิง อีกรอบหนึ่ง <laughs> อู้แต่สี่คนนี่ก็หนักเอาการนะ FC สี่คนนี่หนักเอาการ
เคยเห็นช่องบีมออยเปล่า
บีมออย
อืมที่เขามีลูกแฝดอ่ะ อือหือ
เนาะ
เรียกว่าชุลมุน คนเต็มบ้านเลย
มาหนักตอน เลี้ยงตอนโตสิ ตอนโต มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่เลี้ยงแบบว่า ยังไงก็ได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
คือ อย่างหนึ่งนะฮะ FC คือตอนช่วงบำรุงเนี่ย ตอนที่บำรุงไปหาหมอต่างๆเนี่ยก็ต้อง ยอมรับว่าน้องเมย์เนี่ยเขาเป็นคนที่ มีความอดทน มีวินัยในการบำรุงร่างกายจริงๆนะ FC อันนี้เห็นแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่า ลำบากมากลำบากคือ กว่าจะบำรุงให้ครบ หนึ่งละคือต้องอดเรื่อง น้ำตาล แล้วก็ขนม สองต้องกินน้ำมะกรูด อันนี้เป็นสูตรที่เมย์เขาทำนะ FC เป็นสูตรที่เมย์เขาทำ ตามอาจารย์ที่เขาแนะนำมา แต่มันก็ได้ผลอยู่นะเพราะว่าไปหาหมอแล้วอัลตราซาวด์เนี่ยหมอก็ตกใจในเรื่องผลตอบสนองของร่างกายในการทานมะกรูด วันหนึ่งก็คือ2ขวด เช้ากับเย็น แล้วก็ในช่วงปลายๆก็คือทานน้ำมะกรูดเนี่ยวันละ4 ขวด ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้ความอดทนสูงอยู่ก็ต้องยอมรับน้องเขาเหมือนกันว่าคือพยายามที่จะมีให้ได้ แต่ผมก็บอกว่าให้ใส่ใจโฟกัสเรื่อง process ขั้นตอนแต่ละ step ให้มากที่สุด ในส่วนของเรื่องผลเนี่ยเราก็หวังไว้เป็นแบบว่า เป็นความคาดหวังพอเป็นกำลังใจนั่นแหละ กำลังพูดว่าชมเมย์
ว่า
ว่าเมย์เนี่ย <coughs> ว่าเมย์ คือมีความพยายามสูง ในการที่จะมีบุตร มันต้องมัน
ก็ ทุกคนอยู่คุณแม่ที่เข้ากระบวนการเอ็กซี่ก็ต้อง
เหรอ
เขาเรียกว่าผ่านอุปสรรคอันนี้ไปให้ได้
คือ หนึ่งก็คือต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร
อืม
ไม่กินหวานไม่กินขนม ไม่กินโซเดียมเยอะ ใช่ไหม
ใช่
สองก็คือต้องกินของที่บำรุง ที่เราเตรียมไว้
คือของแต่ละอย่างที่เราจะเอาเข้าไปในท้องเรานะคะ
อืม
ต้องมีประโยชน์
อืม
แต่ก่อนเป็นคนกินแป้งแต่น้ำตาลไง แป้งกับน้ำตาลมันเลยไม่ค่อยแบบบำรุงเท่าไหร่
แล้วสามก็คือ ต้องกินน้ำมะกรูดวันละ 2 ขวด
อืม
ใน TikTok นี่เขากินโชว์นี่บอกว่า คือแต่ละคนกินนี่บอกว่า
อืม กินจนโป กินจนโปจริง
อันที่สี่ก็คือ ต้องมีวินัยหลายอย่างนะ FC ช่วงท้ายๆเมซัดไปเลยวันละ4 ขวด
ๆแต่มันไม่ไหวนะกินได้แค่4 วันก็ไม่ไหว
กินได้4 วันแล้วก็จบเลยคือไม่ไหวแล้วท้องรับไม่ได้
อืมอืม
คิดก่อนว่าจะเอายังไง กับ เพศชายเพศหญิง
อืม
แต่ก็ยังย้ำอยู่นะครับว่า ในทุกขั้นตอนก็ยังไม่มีความชัวร์อยู่ดี คือ ถึงแม้ว่าใส่ตัวอ่อนไปแล้ว แต่เราก็ยังไม่รู้ว่า จะยังไงเนาะ ทุกขั้นตอนแต่ว่าที่ผ่านมาในตอนนี้คือผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
ผ่านไปได้ด้วยดี ถือว่า ประสบความสำเร็จในการ ที่ทำมาในช่วงเบื้องต้น
เตรียมตัวอ่อน
เตรียมตัวอ่อน อันนี้คือสามารถเก็บไปได้10 ปีเลย10 ปี
ใช่
เพราะว่า ขั้นตอนของการเก็บตัวอ่อน แล้วก็ตรวจโครโมโซมนี่เป็นขั้นตอนที่แพงที่สุด ในกระบวนการทำ ICSI
รุนมาก
เป็นลุ้นมาก แล้วเราได้มาตั้ง5 ใบเนี่ยเราผ่านโครโมโซมหมด ผ่านการตรวจโครโมโซมทุกอย่างสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ตรวจโครโมโซมนี่คือก็คือเหมือนตรวจโรคเบื้องต้นไปด้วยใช่ไหมเมย์
อืม ใช่
ตรวจสุขภาพของเด็กไปด้วยเบื้องต้น
ใช่
ถ้าไม่งั้นต้องไปตรวจก่อนตอนตั้งครรภ์ก็จะลำบากหน่อย
ตั้งครรภ์ก็ตรวจอีก
ตั้งครรภ์ก็ตรวจอีก แต่นี่คือตรวจโครโมโซมเบื้องต้นก่อน แล้วก็ บางคนหมดไป 4-5 แสน ได้ไข่มาแค่ใบเดียว FC ใช่ไหม
แต่ก็แปลกนะส่วนมากคนได้ไข่ใบเดียวอ่ะมักจะติด
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอเขาจะพยายามทำทุกอย่างแบบว่า
อืม
คุณหมอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มัน คืออุดทุกช่องโหว่อะเพราะว่าเขามีแค่ไข่ใบเดียวเนาะ
อืม ไข่ใบเดียว
เขาจะ อุดช่องโหว่ในเรื่องของการเตรียมผนังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
การไปตรวจนั่นตรวจเลือดตรวจนั่นตรวจนี่ก่อนเพื่อให้มันชัวร์ชัวร์ก่อน แล้วค่อยใส่
อืม
ซึ่งส่วนมากอ่ะก็จะติดกันเยอะนะ
ก็จะติดกันเพราะว่าอุดทุกช่องโหว่
ใช่
ของเรานี่คือ ที่ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จ่ายไปเนี่ยเราได้ไข่ตอนนี้คือ5ใบถือว่าคุ้มมาก
ของเราคือ ที่คิดเอาไว้นะคะก็คือ ลองใส่ก่อน
ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับต้อนรับการทำบุญกฐิน ในวันนี้ นะครับ ดีใจครับ FC ดีใจดีใจ ดีใจแล้วก็ต้อง ชื่นชมน้องเมย์นะครับผมที่ พยายามที่จะมี แล้วก็ อย่างสุดความสามารถจริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนบางทีกินแค่น้ำมะกรูดเนี่ย มันก็ด้วยลักษณะของคนเนี่ยบางทีเขาก็กินไม่ได้จริง แล้วก็
คนเป็นโรคกระเพาะห้ามกิน
ใช่เป็นโรคกระเพาะห้ามกินแล้วก็ คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารเนี่ยบางทีมันก็มีคอสนะ FC มันมีต้นทุน มันไม่ใช่ว่าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารแล้วทีนี้เนี่ย มันไม่มีทุนบางทีเราก็ต้องไปกินอะไรบางอย่างที่มันทดแทนไง
ใช่
เพราะบางอย่างบ้านคุณแม่บางท่านอาจจะไม่มีเมนูแบบนี้ ก็ต้องทำลำบากมากขึ้นทำให้เวลางานอะไรต่างๆก็จะลดน้อยลง อืม